คนคนคน รถของเล่นพลาสติก มาไกลนะครับ <laughs> นี่อาจจะเดินทางจาก โรงงานในกรุงเทพ มาถึง บนเทือกเขาบรรทัด <laughs> รถของเล่นนี่ เด็กๆเอามาจากไหน
จากหาดใหญ่
หาดใหญ่
ครับตอนนั้นผมไปแต่เขา ไปขายขายทหารตัว
ทำไมเขามาพาไปเหรอ
ครับพาไปต้นตัว
พาไปโชว์ตัว
ครับ
แสดงว่าเด็กๆพวกนี้ก็เคยลงไป ในเมืองข้างหลังเลยละ อ๋อ แสดงว่าเด็กๆพวกนี้ก็เคยเห็นรถ นะครับ แต่ว่า นี่ถ้าเป็นเด็ก ข้างล่างเล่นรถก็เสียงก็คงจะบึ้นบึ้นคงจะอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> แต่ เสียงรถเวลาที่เขาเล่นกัน จะเป็นเสียง น่ะน่ะ เสียง อาจจะต่างกันแต่ว่าอารมณ์ไม่ต่างนะครับเด็กที่ไหนเล่นก็เป็นอย่างนี้ นอกจากจะเล่นของเล่น ที่ได้มาจากข้างล่างแล้วนะครับ การละเล่นของเด็กๆส่วนใหญ่ก็เป็นการละเล่น ที่เลียนแบบผู้ใหญ่เลียนแบบการดำรงชีพ ก็เหมือนกับการฝึกการดำรงชีพในอนาคตนะครับฝึกทำมาหากินเนี่ยอย่างเช่นที่ เด็กๆกำลังเล่นตอนนี้นี่ก็ มาจาก การที่เห็นผู้ใหญ่ ขุด หาหัวมันนะครับ เนี่ยเอามีดเอาพร้ามาเล่นกันโดยที่คุ้นเคยมากนี่ถ้าเป็นเด็กๆข้างล่างก็ พ่อแม่ก็คงต้องห้ามลูกนะครับว่าอย่าเล่นของมีคมอย่าเล่นไฟ แต่เด็กที่นี่เรียนรู้ แล้วก็อยู่กับ เนี่ยอยู่กับไฟอยู่กับ ของมีคมตั้งแต่เล็กๆนะครับ เป็นลูกป่าโดยแท้ แข็งแรงมาก ทักษะในการใช้กล้ามเนื้อมือไม้แขนขา พัฒนาการสุดยอด นี่เด็กๆกำลัง เลียนแบบการสร้างทัพของผู้ใหญ่นะครับ ดูสิ เอาใบเฟิร์น ใบปรง มาทำหลังคาทำโครงสร้างเหมือนทับของผู้ใหญ่เลย โยในโยกันสิ
อืม
เอ้ยโยในทับกันสิ
อืม
อืม อ๋อ นี่ใครทำนี่ใครทำ
ไม่ละ
พี่ล่ะ
ถึงหนบ
นี่เหมือนของผู้ใหญ่เลยนะนี่ผูกดูสิ
กัน
นี่ใบได้เขาเรียกใบได้นี่
กระ
กระดะ กระดะ อ่า และเนี่ยเนี่ย
คำ
ฮะ
หนึ่ง
นึก
เอ
นี่ก็เรียนรู้นะครับจาก วิถีชีวิตจริง เป็นการเล่นไปด้วยเป็นการเรียนรู้ฝึกหัดที่พอโตเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะทำได้เลย นะครับ
กัน กัน
เหรียญก็มีสองด้านนะครับ เนี่ยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากคนเมืองอย่างพวกเราเข้ามาก็คือ การบริโภคอาหาร ของพวกเขาก็เปลี่ยนไปนะครับ ปกติก็อาจจะกิน หัวมันหมกไฟหรือว่ากินสัตว์ ที่ ปิ้งย่าง นะครับด้วยวิธีธรรมชาติหรือว่า ปรุงแต่งน้อยที่สุดนะครับแต่ว่าเนี่ยพอ คนเมืองเข้ามาพวกเราเข้ามาตอนนี้ก็ กินเอ่ออย่างวันนี้กินมาม่า นะครับ กินมาม่าเพราะว่ามันเบานะครับเอาเข้ามาง่าย นะครับ พวกเราก็กินมาม่า ไอการที่เขาได้ลงไปติดต่อกับคนในพื้นหลังมาขึ้นเนี่ยความเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดาใช่ไหม
กับความเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดธรรมดา
ครับ
มันก็เปลี่ยนไปซึ่งแต่ว่านับจากนี้ไปหนึ่งถึงยี่สิบปีนี้ ความเปลี่ยนแปลงเขาอีมาถ้าแต่ไรผมก็ไม่รู้
คือเปลี่ยนแปลงนี่เปลี่ยนแปลงแนะแต่ว่าเขาเปลี่ยนแปลงเราเขา จะเท้าทันโลกภายนอกนี่คิดว่าไม่มีทางนะ
โอ้ผมมัน
ยากมาก
ผมผมผมต่อให้ทักร้อยปีก่อน
ครับ
ทำไม่ทัน
มันเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ไอตัว สิ่งราวข้างนอกนะที่เราแต่ว่าไอตัวความสามารถในการที่จะปรับตัวเข้ากับโลกภายนอกของเขานี่คงยากนะ
ก็ไม่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
ครับ คงยาก
ครับอยาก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 นานมาก
พี่วอนเอ่อคิดพื้นเรื่องนี้รู้สึกพื้น
มา ผมเอง
ครับ
เป็นตุก เป็นตุกลึกๆของผม
ครับ
แต่เป็นตุกว่ามูนี่นับจากนี้ไปไม่นานมันก็ต้อง สูญพันธุ์หรือมาก็กลายเป็น สามัญชน แล้วก็ไปไปไปก้นตกต่ำของชาวบ้านต่อไป
อืม
คือถ้าแรกกันนายป่ารามันเราก็ยังว่า เป็นเบี้ยลางเปือนหรือว่าเป็น
ครับ
โลกหลายของก้อยก็ได้เพราะมันไม่มีวีจาไม่มีความสามารถที่จะหาเบี้ยมาสื่อสารได้
อืมนั่นแหละครับนั่นแหละ
นั่นตรงนั้นผมเป็นทุกข์มากเลย
ครับในสังคมที่มันต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างนี่
โบนี่ยม
สำหรับเขานะล้มละลายแน่นะ
ลมละลายในเพื่อกลัวคนบางคนเปรียบเหมือนหมูนี่เป็นสัตว์ชนิดนึง
ครับ อ่า
ตึงเหนียวหมูนี่เนี่ย ไปเลี้ยง และจ่ายงาน
ก็คือเหมือนเป็น สินค้าชาติพันธุ์เหมือนพวกกระเลี่ยงคอยาวเหมือนอ่าแล้วอย่างนี้นะคือถ้าถึงวันนั้นซักซี่เขาไม่เลืออะไรเลยนะ
ตัว
ท่านผู้ชมครับขณะที่ เงาะป่าบางกลุ่มมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิถีการดำเนินชีวิตวิถีความรู้สึกนึกคิดและวิถีในจิตวิญญาณน้อยมาก แต่ว่าโลกภายนอกไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับโลกภายนอกมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วแล้วก็รุนแรงซึ่ง ภายใต้โลกแบบนี้แน่นอนครับว่าไม่มีใครหรือว่าไม่มีอะไรที่รอดพ้นจากการถูกรุกรานหรือว่าถูกคุกคามไปได้ เงาะป่าก็เช่นกันนะครับชีวิตที่บริสุทธิ์ใสซื่อของพวกเขาแน่นอนครับว่า ภูมิต้านทานที่จะมีต่อการเปลี่ยนแปลงย่อมน้อยความเท่าทันโลกภายนอกย่อมน้อย เมื่อถูกรุกรานหรือว่าถูกคุกคาม ชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
จิตวิญญาณและวิถีอันซื่อใสของเผ่าพันธุ์ผู้ร่อนเล่ กับการลุกคืบเข้ามาของโลกสมัยใหม่ที่พวกเขาไม่อาจต้านทาน เมื่อบ้านกำลังถูกรุกรานและโลกแห่งบรรพกาลกำลังเปลี่ยนไป ชาวป่าผู้ร่อนเร่บนภูบรรทัดจะเป็นอย่างไร เงาะป่าคนในโลกที่กาลเวลาไม่เคลื่อนไหวตอนที่สามคนค้นคนวันอังคารที่ยี่สิบเก้าเมษายนนี้